Please stand behind the yellow line.
เรานั่งรถไฟนะครับ ก็ต้องกินเบนโตะ ตอนนี้กำลังจะ เดินทางไป kawaguchiko kawaguchiko นี้เดินทางได้ 2 แบบนะครับ มีไก่ทอดด้วย จะเป็นไก่เย็น ก็แบบแรกก็คือนั่งตัว ฟูจิ Excursion นะครับ ต่อเดียวถึงเลยจาก Shinjuku ถึง kawaguchiko แต่ว่า มันจองยากมากนะ มีเช้า 3 รอบ แล้วก็ เย็น 3 รอบนะ เต็มแล้ว ต้องจองแบบหลายอาทิตย์อะเพราะว่า นะมันได้รับความนิยมมาก แบบที่ 2 นะครับ ก็คือ 2 ต่อ นะ ก็คือนั่งจากนี่ไปลงโอซุกิ แล้วก็โอซุกินั่ง local ต่อไปที่ kawaguchiko นะครับ นี่ อันนี้เป็นข้าวกล่องไข่ปลาปูแล้วก็หอยนะครับ มีวาซาบิด้วย มีซอสให้ด้วย โอเค บนฟูจิเขาก็มีอาหารขายนะเผื่อใคร ซื้อไม่ทันนะครับนี่ บนรถไฟ บนฟูจิก็มีอยู่แล้วเนาะ ไก่ทอดนะครับ แต่ว่าเป็นไก่เย็นนะ มีส้อมให้ด้วย นี่ นะเพราะมันแช่เย็นมานี่ หลังจากตามหามาหลายวัน เจอสักที่นะ เจอที่ร้าน ข้าวกล่องเบนโตะนั่นแหละ นะแฮมกับชีสนะลองชิมสิ นี่ อันเล็กประมาณนี้ อร่อยดี กลมกล่อมมาก ก็จะมาต่อรถไฟไป kawaguchiko กันนะ ที่สถานีโอซุกิ นะถ้าเราไม่สามารถจองตัวฟูจิ Excursion ได้ เราก็ต้อง นั่ง 2 ต่อ ถ้าใครที่ถือตัว JR Y Pass คุณขอยืมหน่อย นี่ JR Y Pass ตัวนี้ก็ สามารถเสียบแล้วก็เข้ามา ขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว local นะ แต่ถ้ามันจะมี ของฟูจิเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 รถไฟนะ ถ้าเป็นตัวที่เป็น View Express เนี่ย ตัวเนี้ยต้อง ซื้อค่าที่นั่งเพิ่มด้วยนะ แต่ว่า ใช้ตัวนี้ได้นะ แต่ว่าต้องจ่ายค่า Reserve Seat แต่ว่านั้นนะมันจะเริ่มวิ่งตอนสายๆ ตอนบ่ายๆนะครับ มีแค่วันละ 2 เที่ยว 3 เที่ยวมั้ง 3-4 เที่ยวเนี่ยประมาณเนี้ย จริงๆแล้วใครที่plan จะมาฟูจิหรือว่าไปสถานที่ไกลๆเนี่ย ตัว Tokyo Y Pass เนี่ยก็ถือว่า flexible มากนะครับนะถ้ามีตัวเนี้ยมันสามารถ จองที่นั่งได้นะไม่เกิน 1 เดือน นะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมมาทริปเนี่ยฝนนะเมื่อวานก็ฝน นะต้องดูพยากรณ์อากาศนะแต่วันเนี้ยแดดดีนะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมอะได้ excursion ขากลับนะแต่ก็ไม่ได้ไปต้องไปยกเลิก นะเพราะว่าอากาศมันไม่ดีนะฝนมันตกนะก็เลยเลื่อนมาวันนี้แทนอ่ะผมก็นะมันก็ทำให้เราแบบ flexible ได้นะถ้าสมมติเราไม่ได้ซื้อเนี่ยเราจะซื้อเป็นรอบเนี่ย ถ้าสมมติเมื่อวานเราซื้อไปยังไงก็ต้องบังคับไป นะครับใช่ป่ะพอเสียตังค์ไปแล้วนะแต่ตัวเนี้ยมัน สามารถจองไว้ได้เลยนะก็ ค่อนข้างสะดวกในการเที่ยวของเรามากกว่า นะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะตัว10,000 เยนเนี่ย ยังไงก็ลองดูนะถ้าคิดว่าแบบ มีแผนไปเที่ยวนอกเมืองอย่างฟูจินิโก้หรือว่า กุมมะหรือไปเล่นสกีที่ กาลายุซาวะนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเราเที่ยวแต่ในเมืองอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ค่อย จะเป็นเท่าไหร่ใช้ตัว subway จะคุ้มกว่า โอเค ตอนนี้มาถึง kawaguchiko เรียบร้อยนะครับ ซื้อ pass 2 day pass เรียบร้อยกำลังจะไป หมู่บ้านน้ำใสนะ Oshino hakkai เดินหาแพลตฟอร์มนานมากก็คือถ้าใครจะมาก็คือ แพลตฟอร์ม 6 นะ หันหน้าออกจากสถานีแล้วก็อยู่ซ้ายมือนะอยู่ทาง มุมซ้ายมือนะครับแพลตฟอร์ม 6 นะ โอเคถึงแล้วครับหมู่บ้านน้ำใสเดินมาจากจุดลงบัส อีกประมาณ 400 เมตรนะประมาณนี้ ฟ้าใสนะแต่ว่าเมฆบังฟูจิ นู่นฟูจิอยู่ฝั่งนู้น โดนเมฆบัง ใสมาก นี่ถ้าเข้าใจไม่ผิดบ่อนี้ลึก8 เมตรนะครับนี่ใสมาก ใสจน เห็นก้นบ่อ อันนี้เป็นร้านขายกุ้งย่างปลาย่างหมึกย่าง ในหมู่บ้านน้ำใสนะครับ ไม่มีฟูจิกินหมึกแล้วกันหมึกภูเขา
หมึกลายเสือ
อย่างนี้มันต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าแล้ว
ไหม เนาะ
ถ้าเราพกมาเราจะโดนด่านตรวจ เราพกพืชพันธุ์เม็ดพริกไม่ได้
ค่อยกินกับมันยองเนสเนี่ย
ไม่แต่เขามีพรสึให้อยู่เราแยกมานิดเดียว ขวดอร่อยดี เนี่ยเขาไปเกาหลี
อร่อยมาก กุ้งคือดีไปอีกนะสดยิ่งกว่ากินตรงริมทะเลอีกนะ คือนี่บนภูเขาเนี่ยเนื้อแน่นเด้งหวาน นะโคตรดีเลย
เป็นกุ้งภูเขาไง
โอเคกุ้งภูเขานะถ้าฟูจิไม่เปิดก็มากินกุ้งนี่แหละกินกุ้งกินหมึกได้ นี่ซากุระที่หมู่บ้านน้ำใสก็ยัง ไม่บานนะครับนี่เป็นตุ่มดอกอยู่ นะน่าจะ มาเมษานะน่าจะบานเมษา ใครมาเมษาก็น่าจะเห็นนะครับที่หมู่บ้านน้ำใส เอานะครับวันนี้เรามีเวลาถึงบ่าย 3นะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะว่าจะเห็นน้องทั้งลูกไหม นะกำลังลุ้นให้เมฆดำนั้นมัน พัดออกไป โอเค วันนี้เรามาจากหมู่บ้านน้ำใสนะครับมาที่ Lake Kawaguchiko จุดเท่าไหร่นะ
7
จุด 17นะโอเคตรงนี้จะมีซากุระด้วยไป นี่เดินลงมาจากจุดเมื่อกี้นิดหน่อยก็จะมีซากุระด้วยนะครับจากจุด 17นี่อันนี้ก็จะได้ซากุระ แม่น้ำแล้วก็ภูเขา นะครบ3อย่าง นี่ นะอันนี้น่าจะยังไม่ฟูบูมนะครับน่าจะแค่ บานเป็นบางดอกนี่ ได้3อย่างเลยซากุระน้ำแล้วก็ภูเขา นะครับแต่ตอนนี้ภูเขามันยังไม่เปิด ซากุระกับน้ำไปก่อน โอเค นี่อันนี้ก็ต้นซากุระนะครับกิ่งย้อยนี่เป็นวิว ทำวิวเป็นมุมพอดีเลยนะครับสำหรับถ่ายเนี่ย นะถ้าตรงนี้น้องบานเนี่ยก็จะได้ ซากุระ ทะเลสาบแล้วก็ ภูเขาด้วยนะ ก็ที่เมษาก็น่าจะได้อยู่นะตอนเมษาเพราะตอนนี้ยัง ไม่บานเลยนะครับ ก็จะดีมากนี่ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นซากุระยาวไปเลยนะสุดทาง โอ้ดีนะดีนะ ใครมาเมษาก็ มีอยู่นะครับ นี่ใครมาเมษามาดูซากุระที่ฟูจิ ได้ดูแน่นอน สำหรับผมวันนี้ก็ถ่ายดอกตุ่มๆไปก่อน สำหรับทริปฟูจิ Lake Kawaguchiko ก็อาจจะต้องจบเท่านี้นะครับผม เนื่องจากฝนมันก็ใกล้จะตกด้วย วันนี้เราก็คงโชคไม่ดีที่ไม่เห็นฟูจิซังนะครับผม ทั้งที่ตอนเช้าอากาศก็ค่อนข้างดีนะครับผม สว่างไสวนะ แต่ว่าตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยก็มีเมฆครึ้มและเหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องกลับเข้าเมืองก่อน เดี๋ยวไว้คราวหน้าแก้ตัวมาดูกันใหม่นะครับผม มาปิดท้ายด้วย MoMo paradise สาขา Shinjuku นะครับ มีให้เลือก 2 แบบ ก็คือ คอร์สเนื้อแล้วก็คอร์สหมู นะ 4,000 เยนกับ 5,000 เยน นะก็เหมือนบ้านเราแหละ นะเลือกได้ 2 น้ำ ที่นี่แบบ half ไม่ได้นะครับ เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ชาบูชาบูกับสุกี้สุกี้ แล้วก็รวมของหวานแล้วด้วย สั่งแบบน้ำใสนะครับวันนี้ ไม่ได้แบบ half แบบที่ไทยนะ มีแค่หม้อเดียวได้น้ำเดียว นี่เนื้อนะครับเขามาเสิร์ฟแล้วเป็นชุดเปิด นะเป็นชุดเปิด เขาจะมาให้เรากินก่อนเขาให้ผักมาด้วยนะเป็นชุดเปิดนะถ้าสั่งเพิ่มก็สั่งผ่านโทรศัพท์ นี่ก็ซอสต่างๆก็ไปหยิบเอาที่บาร์เหมือนกัน
ก็ไปหยิบ
นี่ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยโกมะกับ พอนสึเนี่ยจริงๆที่ไทยก็ควรเขียนนะครับใช้สีเดียวกันอีก
คือมีปัญหาทุกครั้งที่กิน
อันนี้ นี่ใช้ต่างสีด้วยเนี่ย พริกกระเทียมเขาก็มีให้ด้วยนะครับนี่ ปรุงได้ นะ จักโลนะครับลายสวยมาก โอเค ชักโล มีที่ให้พักเนื้อด้วยพักไว้ก่อน ชักโล นุ่มดิ ให้มาซะเยอะเลยสุดเนี่ย3 ชั้นเนื้อ ลองหมูบ้างอันนี้เป็นส่วน pork loin เดี๋ยวต้องสุกๆหน่อยหมู pork loin นี่หมู3 ชั้นนะครับก็ โอเคนะเหมือนบ้านเรา ไข่ไก่สดมากดูมี2 layer เลยเนี่ยโอ้โห สุดยอด ไข่ไก่เนี่ยสดมากเดี๋ยวจะมาทำ ข้าวไข่คุเททามะ นี่เนี่ย เห็นไหม โอ้ยสัตว์ นี่ ต้องถึงต้องทำข้าวไข่ คุเททามะดูดิ โอเคเอามาทำข้าวหน้าเนื้อไข่ดิบดีมาก เมื่อกี้ต้องเหยาะพอนสึไปนิดนึงด้วยนะ เพื่อให้มันมีเค็มๆตัดหน่อย เพราะเขาไม่มีโชยุนะ เป็นร้านชาบู นี่
ของหวานที่โมโม่เขาก็จะให้หยิบเองนะครับผมมีหลากหลายมากมีทั้งไอติมแล้วก็ ของหวานอื่นๆอีกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ผักนะครับอยู่ข้างไหล่ของหวานเลย
ขนมหวานเขามีเยอะมากนะครับ ไอติม โมจิ ถั่วแดงวารามิโมจิ พานาคอตต้า โอ้เด็ดๆทั้งนั้น ปิดท้ายด้วยไอติมนะครับ ชาเขียวช็อกโกแลตวานิลา แล้วก็ ส้มยูสุ โอเคนะครับ MoMo paradise ที่ญี่ปุ่นสาขา Shinjuku นี่ก็ถือว่าควรมาลองนะ อร่อยมีใส่เนื้อเนี่ยเต็มอิ่มแน่นอนนะ เพราะว่ามีเนื้อถึง 4 แบบนะ อร่อยดีงาม นะ ไม่แพ้ เอ้ย อร่อยดีงามกว่าที่ไทยแน่นอน ฟันธง
โอเค ปิดทริปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับญี่ปุ่น 5 วัน 4 คืนนะครับก็เรียกได้ว่าสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ ก็คือเรามาทัวร์ดูซากุระนะครับ ซึ่งเป็นซากุระครั้งแรกของผมเลย สำหรับทริปนี้เนี่ยก็เป็นการมาญี่ปุ่นครั้งที่ 4 ของผมแล้ว แล้วก็มา 4 ฤดูด้วย ซึ่งก่อนโควิดเนี่ยผมเคยมาญี่ปุ่นตอนช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหน้าร้อน แล้วก็ฤดูหนาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริปซากุระนะครับ ก็เก็บทั้งหมด 4 ครั้งแล้ว ซึ่งแต่ละฤดูก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาถามผมได้นะว่า จะไปหน้าไหนดีนะครับ มาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งนะครับ ก็จะมีเรื่องมีราวแตกต่างกันไปในแต่ละครั้งนะครับผมสำหรับทริปนี้เนี่ยก็อาจจะเฟลแค่อย่างเดียวคือเราไม่เห็นฟูจินะ ก็ถือว่าได้ปลดปล่อยนะครับผมจากการร้างลาไป 3 ปีตั้งแต่มีพี่โควิดมาปะทะเรานะครับผมสำหรับทริปนี้ Ahbout in Japan ก็ลาไปก่อนนะครับ ทริปหน้าไปไหนก็ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย